ตลาดน้ำอโยธยา 1. วิถีชีวิตของชุมชน ตลาดน้ำอโยธยา เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวใจกลางเมือง สะท้อนถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่แบบไทยในสมัยกรุงศรีอยุธยา ทั้งด้านการแต่งกาย การแสดงพื้นบ้าน การละเล่น ของกินของใช้ในยุคเก่า ความเป็นอยู่แบบไทยๆ 2. การยกระดับเป็นโอท็อปนวัตวิถี สินค้าประเภทโอท็อป เสื้อผ้า เครื่องประดับ กระเป๋า รองเท้า สินค้าพื้นเมือง เครื่องจักสาน มีดอรัญญิก งานหัตถกรรม เฟอร์นิเจอร์ ของเก่า งานศิลป์ สปา และผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ 3. ความเชื่อมโยงภายในพื้นที่ชุมชนท่องเที่ยว 1. ที่กินโรตีสายไหม ไอติมกะทิสดมะพร้าวน้ำหอม ห่อหมกทะเลย่าง หม้อแกงดินเผาอโยธยา 2. ที่เที่ยวตลาดน้ำหมู่บ้านปางช้างอโยธยา วิหารพระมงคลพิตร วัดพระศรีสรรเพชญ์ 3. ที่พักโฮมสเตย์บ้านไทเฮาส์ 4. แลนด์มาร์คตลาดน้ำอโยธยา 4. การเดินทาง 1. รถยนต์ส่วนตัวตามเส้นทางถนนสายเอเชีย เลี้ยวซ้ายเข้าเมืองอยุธยา แล้วมุ่งหน้าไปตามถนนโรจนะ โดยขับตรงไปถึงวัดเจดีย์สามปลื้ม 2. จากสถานีหมอชิตใหม่มีบริการรถโดยสารธรรมดาและรถโดยสารปรับอากาศไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 5. ค่าใช้จ่าย 1. ค่าซื้อของกินของฝาก 700 บาท 2. ค่าขึ้นเรือผู้ใหญ่ 30 บาท เด็ก 20 บาท 3. ค่าน้ำมันรถ 1,000 บาท 6. ปัญหาอุปสรรคของชุมชนโอท็อปนวัตวิถี 1. การจราจรติดขัด 2. สถานที่จอดรถไม่เพียงพอ 3. สถานที่มีความคับแคบ 4. อาหารมีราคาสูงเกินไป 5. ร้านค้าปิดเยอะ 6. สภาพตลาดทรุดโทรม 7. ถอดบทเรียนความสำเร็จของชุมชน ร้านค้าแต่ละร้านออกแบบเป็นบ้านเรือนทรงไทย ตรงกลางตลาดมีสระน้ำใหญ่ล้อมรอบด้วยร้านค้าตลอดทางเดิน ค้ากันไปหลากหลายประเภท เช่น สินค้าโอท็อป สินค้าพื้นเมือง สินค้าหัตถกรรม 8. ข้อเสนอเพื่อการบริหารการจัดการอย่างยั่งยืน 1. ปรับปรุงและพัฒนาสภาพตลาด 2. สนับสนุนด้านภาษาให้กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาด
โปรเจกต์ 3 Sufficiency Economy Project ประหยัดอดออม ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแบบมีความพอประมาณ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ความพอประมาณ ความพอดีที่ไม่มากและไม่น้อยจนเกินไป ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น การผลิตและการบริโภคที่พอประมาณ การใช้จ่ายให้ได้มากอย่างพอเพียงและประหยัดตามกำลังเงินของบุคคลนั้น โดยปราศจากการกู้หนี้ยืมสิน และถ้ามีเงินเหลือก็แบ่งเก็บออมไว้บางส่วน การนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้กับการดำเนินชีวิตของตนเองหรือครอบครัว 1. บัญชีรายรับรายจ่ายในแต่ละสัปดาห์ 2. ตั้งเวลาโอนเงินอัตโนมัติ 3. ได้เท่าไหร่ก็เก็บออมส่วนหนึ่ง 4. เงินทอนหยอดกระปุก 5. กำหนดการใช้เงินในแต่ละวัน 6. วางเป้าหมายในการออม 7. ออมเงินที่เหลือจากรายสัปดาห์ ผลการดำเนินงาน 1. บัญชีรายรับรายจ่ายในแต่ละสัปดาห์ มีเงินออมทั้งหมด 2,000 บาท 2. เก็บเงินสัปดาห์ละ 1 ครั้ง มีเงินออมทั้งหมด 2,700 บาท 3. ได้รับเท่าไรเก็บออมส่วนหนึ่ง มีเงินออมทั้งหมด 3,500 บาท 4. เงินทอนหยอดกระปุก มีเงินออมทั้งหมด 3,700 บาท 5. กำหนดการใช้เงินในแต่ละวัน มีเงินออมทั้งหมด 5,500 บาท 6. วางเป้าหมายในการออม มีเงินออมทั้งหมด 3,500 บาท 7. ออมเงินที่เหลือจากรายสัปดาห์ มีเงินออมทั้งหมด 5,000 บาท ข้อเสนอแนะ 1. ควรจัดทำรายจ่ายที่จำเป็นในแต่ละเดือน เพื่อที่จะได้คำนวณเงินที่เหลือใช้ในแต่ละเดือนได้ดีขึ้น 2. ควรคำนึงถึงการเก็บเงินระยะยาว เพื่อจำเป็นต้องใช้ในภาวะฉุกเฉิน 3. ควรทำรายรับรายจ่ายประจำสัปดาห์ ช่วยให้เห็นว่าเหลือเงินเท่าไหร่ที่จะเก็บไว้ใช้ในอนาคต 4. การออมเงินเป็นส่วนช่วยให้ตนเองมีความรับผิดชอบในการออมเงิน และฝึกระเบียบวินัยในการออมเงิน